กักลาสก์สบายดีไหมนี้กัสิพาพี่พาน้องไปไถ่ายทอดสดคือเก่าทางซองยูทูปเฮาเนาะทางนักกีฬาตอนนี้ก็กำลังจะลงเดินแล้วพี่น้องสำนักงานก,นกับกองสามเนาะพี่น้องเนาะออติดตามกันไปเรื่อยเรือยเรื่ไฟสิได้ทีหนึง่งผู้ได้สิได้ที่สองพี่น้องมักกองใด้และเสียกองนั้นพี่น้องกองหนึ่งกองสองสำนักงานกองซีเนาะตอนนี้ก็ทางนักกีฬาเข้ากันกำลังจะลงเดินแล้วพี่น้อง ติดตามกันไปเรื่อยๆเด้อทางโซลยูท,ทูปเฮากัสิีทายต่อให้พี่น้นองแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อเป็นกำลังใจผู้ถ่ายคลิปบเนาะพี่น้องไม่นได้เบิ่งละลาววะไ้เด้อพี่น้องเอ้ยฝากติดตามในเพื่อ,ปอเป็นกำลังใจพี่บบน้องเอาก็ขอบใจกันติดตามกันไปเรื่อยๆสวัสดีสวัสดีสหายเ <c oughs> ดินตอนนี้ฮะนู้นซึกได้ได้ไดนาง ได้ลงนัดที่3แล้วตอนนี้ตอนนี้อา้าอุ้งศึกกัเบิกบ้าน,นเนาะอ,อล่มมาแล้วเจ<อ>็ดศูนย์เนาะสำนักง,งานมันออรมณ<อ>์กล้องสามภายใน30นาทีได้เจ็ดศูนย์อ้าวขอบใจเด้อขอบใจเด้อเออมื้อนี้รู้สึกในอะไรเนาะสิได้ลงนัดที่3แล้วมือม้อนี้มื้อนี้ก็มั่นใจอยู่ แปเนต์เนาะผลลุ้นคีเพา่มกับเมื่อยกันแต่แล้วมาไล่เนาะนันน้ก็มันไดอยู่แค่สิบเปอร์เซ็นต์บางว่าจะได้อยู่สามแถมกับบาทเนาะเกมนี้ลิ้นระบบได้มื่อนี่สี่สามสามโอ้สี่สามสามเนาะเอาขอบใจเด้อทางซ้ายเพื่อนกองสามพี่น้องกองสามนี่เนาะเติดตามกันไปเรื่อยๆเบอร์หกเบอร์หกวันนี้เบอร์สาวแปดอีกว่าคือว่าเปลี่ยนสาวแปดคือเก่า่ สเปดสเปดเป็นเมื่อนี่เดือสังวานติดตามกันไปเรื่อยๆสบายดีสบายดีสบายดีมื่อนี่ควบผู้ซึ้งนะได้เมื่อนี่เนาะเอาผู้ซึ้งกันบ๊วยบ้าระบบใดนะอาชิมาชิปส์เสเรย์ยิงจังลูกมื่อนี่เนาะควมมั่นใจเจ้าความมั่นใจอะไรเออระบบเกมนี่เิลินระบบใดซีสามสามเกมบุกแล้วเออเกมบุกเนาะอ้าวขอขอบใจเด้อเอาก็กละาบสบายดีพี่น้องตอนนี้กา เขาจะลืมต้นเลยพี่น้องตอนนักกีฬาคนกไดสำนักงานกับของหอยที่สามน้องพี่น้องเนาะติดตามกันไปเรื่อยๆเด้อผู้ใดสิได้แซมพี่น้องไปสิได้ะลบลายพี่น้องนี่ก็ติดตามกันไปเรื่อยเรื่อยที่ตั้งกาดีดูกของประเทศพี่น้องผู้ใดมักชมมาเสียกามาชมในขอบสนามได้พี่น้องเนาะในขอบสนามเลย น้องอยู่หน้ากันแล้วกันผู้ใดก็ได้พี่น้องผัวเป็นนางสมกันได้เสียกกันได้แล้วก็มือสิงสนะเลิศพี่น้องเขาก็บสิไทยไ้สั้นเลยพี่น้องแล้ววันเสด็จได้ก้องเอาอันเดียวนาอก็เลยเดบธรรมดาเด้ออั้ปินัาิบนใดก็ขอโทษกอไปนําพี่น้องมึงเจออย่างไทยแน่ยังิ่งน้าเนาะสหายสุนันพี่น้อง

หน่อน ah. ึ่งนี่า่สองหนังานเอานึ่งอาหนอร์หนอานอนองนอน่งนึองามกนามนอน่เอร์ห่งองามนองงอน่านงองสาม Sân ngàn đó Nè tân tặng thứ hương vì nào Đã Cả cả giá đây vì vừa sụp vô sụp hôn vì nào Đó còn xám đến nè Bờ sao hết là cả bờ 6 Ô lọc lọc lời Vạn vạn bờ cầu ขาวคือสำนักเด้อพี่น้องเด้อสีขาวคือสำนักสีฟ้าคือกองหอยที่สามมาจะมาเซิร์สนเสียก,กันได้นะในในเกอะสนามน้องพี่น้องได้เต็มหน้าจอเลยตั้งแดงก็มีการถ่ายทอดสดคือเขาพี่นอ้นอ,งอ,องกันกองหอยที่หนะึ่งกับกองหอยที่สามมาะติดตามกันไปเรื่อยๆ I'm in Yeah. เออคือว <ata> ่าอยกยิงเจ็ด <el> ลูกแปดลูกกินี่คือโบไดโบเห็นนะนะโยงยงยเครื่องยงบ่ได้ทอยางบ่เออเบิรเป็นสมองเลยมากีฬาเบินาสั่งวัเบิสกแปดเลยไยกสัมผัสน้ำกีฬาแต่ละคนเนาะอขล่ จบตังเป็นอะไรตังที่หนึ่งว่าเจ็บเนาะเจ็บเบิดเนาะเจ็บเบิดเลยกูมูสึกอะไดเดนิเซียแต้มให้เขาอีกแหละยังโคยังบูมิบูเซียเนาะได้ลุ้นหนึ่งเนาะคือว่าทั้งช้อนเขาสิที่เก็บมาได้กันเบิ่งตอนต่อไปเนาะคือว่าเขาสิบั้งเก็บกันใหม่เนาะทั้งที่ช่องมีสิริระบบได้เกมของเขา 3จ้าจขอบใจเด้อสบายดีสวัสดีเออเป็นอะไรเข้าน้ำก่อนแล้วข้มือซึกนอดืเดอไรข้อมือซึยังคือเกาเนาะยังคือเกาเนาะเออะคนใจเนน้องยิงอีกแล้วนัดที่สามเลยนินเดนยิงสานัดเลยสวัสดีสบัสดี รู้สึกไงแล้วมึอนี้คือได้ยิงเอกเอ็นยิงกินอีกงามขนาดเลยยังกดดันอยู่ยังกดดันอยู่ยังกดดันวะเออนัลงกยังกดดันอยู่อาจารย์กะตีเสมอได้เลยโต้ยตุกอบู๊รู้สึกบดีใจบ่างมึงนี้เออกรดีใจอยู่เออดีใจเนาะเออจับเกมยังไม่ทันจับเกมเนาะ ขอบใจเด้อทางมุงเตะเฮาเนาะทางกองสามกาสบายดีตั้งทีซองเนาะตอนนี้เนาะทางสำนักงานกับกองหนที่สามตอนนี้ทางกองหนที่สามแนะนำกอนแล้วเน้นน่วยเนาะพี่น้องติดตั้งกันไปเรื่อยเรื่อยพี่น้องซีเสมอหรือบ่รุ่นนำกันพี่น้องาซีเสมอหรือบอกองหนที่สามการแนะนำกองแล้วเน่้นน่วยพี่น้องทางสำนักเสีย ำกันไปเลยได้ที่เสมอหรือที่ชนะหรือกอ,องสามสี่ยับต่อบบหรือว่าสนาุกนัาติายบ่เกล้ก็เอากระํากัรพี่นไปนอ,นอกเนาะตอนนี้ก็ตั้งที่จองแล้วตั้งทีหนึ่งและครับกองห้ที่สามะดํนำก่อนหนึ่งหน่วยาาากันธรรมดาเนาะเล็กน้อยสนันตั้งเบอร์สองแปดเปนงกินี สามนัดแล้ว okay. ทั the the ้งเบอร์สาวแปดคนจะยิงสามนัดนดนเนาะธรรมดาทา้งเบอร์สาวแปด้นยนอะแล้วก็ยกลบลบห้เลาวี่จะข้าคือะบีบไปอ๋อฮะ

เฮ้ยวนุ่ยใช่ใ่เคครับอ้โพี่แขปัาไนไปไปไปเข้าไปไป้าเข้าเข้าเด็กเกงหิบริเต้นักกีฬาเปลี่ยนงาดงจะให้เป็าเก้งเปลี่ยนานดนักกีฬาไปลนกีาน่ะตายเปลี่ยนเร์สแดสิบแปดเปลี่ยนแปแปดนักกีฬาสิตายแล้วพี่น้องสิตายนอนไม่นอนไม่นอนไลงให้า

อ้เาเยเลยเนมเอาเลวนตูต okay, right. right, oh. ัวเองเบกนแลบเาาผู้ึงข้าผู้ึงตี่ไเอาข้าเอ้ยเอาจะทาบ้านแม่ข้าติดเข้าไ่ะข้าผู้ึงเยน กองหนาป้ารายคนร้ายคนนี่มาอยู่ท่าอยู่พี่ท่าอยู่ด้วยลงไปังพี่้ย้านพี่เาเก็บแมนไปเลยเัครับาบน้จะมีเฮ้ยมองหน้าครับเนนวลาบานชวนชวนกับเขาเลย ไปแม่หาของนาของนาไ่มีลยนต้จะกนบ้านกนบ้านแม่บาายของนาไปเองแห้งพนต่้าเขาล้างล้างเขาพูหนึงเขาพูนึงขาวจาบานชงอยู่โตบอกทันเลยทำนาย่างอักับปมาดูตัวเองอยู่ย่จับมาไ้ Chào la la bóng một điếu này cũng chóp rồi nó game thứ 2 xong đây nè 1 2 3 lại สวัสดีตอนนี้กำังอยู่กับนักเตะเนาะซ้ำนัดแล้วก็ได้ยิงซ้ำลูกแล้วเนาะมันนี่เนาะดีใจป่าวมันนี่ดีใจดีใจเออได้ชนะเขาแล้วเนาะได้สอง่วยมันนี่เนาะเออเอาเขาคอบใจเด้อทางมือเตะเอาบว์ธรรมดาพี่น้องเออตอนนี้เอ็นรู้สึกได้เสียเขาแล้วนั่นอยู่บ่ายเนาะสองลูกสองลูกเนาะหน้าถือว่าเอาคืนสอเท่าหือได้คือว่าเสียแล้วมันยันไม่ได้เข้ารอบบันจะอ๋อได้เข้าได้เข้าอันนี้นั่งอยบ่ายไปพาย้วงชาไดเข้าเนาะเอาเข้าขอบใจเด้อ สุกุสุกุนตอนนี้กับคลิปเฮาสิจบสันนี้เนาะนี่คือทางนักกีฬาเพิ่นอ,อน,นอขอขอบใจเด้อเบิดสุกุสุกุนพี่นอ้อง